ก็คิดซะว่ากรี๊ดให้กับพี่เอมมี่นะครับ เอาสมมติว่าเอมมี่ขึ้นมา one two three four five <laughs> ผมเชื่อแล้วครับว่าเอมมี่เพลงนี้เขาดังจริง พี่น้องครับ ตลอดเวลาสี่เดือนที่ผ่านมา มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อีกครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ชาติไทย มันเป็นสี่เดือน ที่แผล ที่สิ่งที่มันผุพังที่สุดในประเทศได้เปิดออกมาอย่างเป็นทางการ มันเป็นสี่เดือนที่ลุ้นว่าจะจุดติดไม่ติดประเด็นเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ สี่เดือนผ่านไปวันนี้พิสูจน์แล้วว่ามันจุดติด จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองมันเริ่ม ขึ้นมาอย่างเป็นทางการแล้วไม่ว่าท่านจะเชื่อหรือไม่ก็ตาม วันนี้ เสียงของพวกเราทุกคนมันถูกตอบรับ ตั้งแต่เด็กเล็กๆไปจนถึงผู้ใหญ่ เสียงของพวกเราสามารถจูงใจ ให้คนรักเจ้าจำนวนมากเห็นด้วยกับเราว่าสถาบันกษัตริย์ของเรากำลังมีปัญหา พี่น้องชาวไทยหลายคน จากเดิม ที่ไม่เคยตั้งคำถามเกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์เลยมาวันนี้เริ่มตั้งคำถามและคล้อยตามพวกเราแล้วครับพี่น้อง นับตั้งแต่มีการเปลี่ยนกษัตริย์ขึ้นมาครองแผ่นดิน พวกเราทุกคน ผมเชื่อว่าพวกเราทุกคน ก็ตั้งหน้าตั้งตา คาดหวัง ลุ้น ว่าในหลวงรัชกาลที่สิบที่จะมาแทนรัชกาลที่เก้าเนี่ย จะเป็นกษัตริย์ภายใต้ระบอบประชาธิปไตยหรือไม่ แต่นับจากที่ท่านขึ้นมา ท่านไม่ได้มีปฏิกิริยาไม่ได้มีท่าทีว่าท่านจะอยู่ใต้รัฐธรรมนูญแม้แต่ครั้งเดียว รัฐธรรมนูญกลายเป็นแค่ของเล่นของชนชั้นนำไทยเท่านั้น รัฐธรรมนูญในฉบับที่ท่านขึ้นมาคือฉบับที่ประยุทธ์จันทร์โอชาฉีกรัฐธรรมนูญปีห้าสิบของพวกเรา จากนั้น ได้มีการร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่ ผ่านประชามติอย่างทุลักทุเล โอเคละมันไม่ชอบด้วยหลักประชาธิปไตยแต่มันผ่านประชามติมาแล้ว ประชาชนจะแก้แต่ละครั้งเลือดตาแทบกระเด็น เราไปชุมนุมที่หน้ารัฐสภาลูกหลานของเราโดนฉีดก๊าซน้ำตา พุพองแต่กษัตริย์สั่งคำเดียวแก้รัฐธรรมนูญได้ บรรดาชนชั้นนำไทย กลัวนักกลัวหนากลัวพวกเราไปแก้รัฐธรรมนูญหมวดหนึ่งหมวดสอง แต่กษัตริย์สั่งคำเดียวประยุทธ์จันทร์โอชาแก้รัฐธรรมนูญให้ทันที มิหนำซ้ำ ประยุทธ์จันทร์โอชากับพวกรัฐประหารนี่แหละ ได้ทูลเกล้า ถวายคืนทรัพย์สิน แก้ไขพระราชบัญญัติการจัดการทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ให้ กษัตริย์แต่เพียงผู้เดียวได้ใช้จ่ายตามพระราชอัธยาศัยถ้าเป็นภาษาบ้านเราก็คือใช้จ่ายตามใจกูผู้เดียว คณะรัฐประหารโดยประยุทธ์จันทร์โอชา มันจึงเป็นคนที่ทรยศ ประเทศชาติแผ่นดินและทรยศต่อคณะราษฎรปีสองสี่เจ็ดห้าด้วย เพราะอะไรผมจึงพูดว่าอย่างนั้น เมื่อปีสองสี่เจ็ดห้า หลังจากที่มีการยึดอำนาจมาจากกษัตริย์คืนอำนาจให้ประชาชน เปลี่ยนแปลงการปกครองมาเป็นระบอบประชาธิปไตย คณะราษฎรปีสองสี่เจ็ดห้า ได้นำเอาทรัพย์สินส่วนที่เป็นของพระมหากษัตริย์ที่มาจากพวกเรานี่แหละ ได้จัดสรรปันส่วนแบ่งให้มันชัดเจนขึ้นว่าอันไหนคือของกษัตริย์อันไหนคือของส่วนรวม ไอ้ของส่วนรวมเนี่ยเราเรียกว่าของราชบัลลังก์ ราชบัลลังก์ไม่ได้หมายความว่าเป็นของนายกนายขอรอเจ็ดรอแปดรอเก้าไม่ใช่ ราชบัลลังก์หมายถึงเป็นของพวกเราทุกคน รบกวนอย่ายิงเลเซอร์ขึ้นไปนะครับ คำว่าเป็นของพวกเราทุกคนหมายความว่ายังไง หมายความว่าพระมหากษัตริย์พระองค์ใดจะขึ้นครองราชย์ราชสมบัติราชบัลลังก์นี้ท่านครองราชย์ในนามของประชาชนไม่ใช่นายกไม่ใช่นายขอไม่ใช่นายวชิราลงกรณ์ มันเป็นของทุกคนเป็นของในหลวงรัชกาลที่สิบเป็นของพระเทพ เป็นของทุกคนเป็นของหม่อมนั่นหม่อมนี่เป็นของตำรวจทหารเป็นของขอทานมันเป็นของพวกเราทุกคน พอคณะราษฎร เขาได้จัดสรรปันส่วนเขาก็ออกกฎหมายขึ้นมาเป็นพระราชบัญญัติจัดการทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ให้กระทรวงการคลังดูแล แต่เมื่อคณะราษฎรอ่อนกำลังลง มันก็ได้มีการออกกฎหมายแก้ไขฉบับเดิมนะครับ ที่ให้กระทรวงการคลังมาดูแลให้ตั้งเป็นนิติบุคคล ให้เกิดสำนักงานทรัพย์สินเป็นนิติบุคคลขึ้นมา จากนั้นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์มันก็อยู่ด้วยความคลุมเครือมาตลอดว่าอันไหนมันคือของกษัตริย์อันไหนเป็นคือของประชาชนแต่ว่าทุกคนเข้าใจร่วมกันว่ามันคือของราชบัลลังก์คือของพวกเราทุกคน ไม่รู้ว่าโชคดีหรือโชคร้าย คนที่ทำให้เราตาสว่างว่าเราเถียงกันว่าอันนั้นอันนี้เป็นของประชาชนหรือเปล่าคนที่ทำให้เราตาสว่างคือในหลวงรัชกาลที่สิบคือเอามาเป็นของกูคนเดียว ผมอยากจะเชื่อเหลือเกิน ว่าพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติม การจัดการทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ปีหกสิบปีหกสิบเอ็ด ในหลวงรัชกาลที่สิบไม่เกี่ยวข้องเป็นเรื่องของประยุทธ์จันทร์โอชาทำฝ่ายเดียวเป็นเรื่องของสนชทำฝ่ายเดียวแต่โดยพฤติการผมเชื่อไม่ได้เพราะหลังจากแก้แล้วท่านโอนหุ้นไทยพาณิชย์เป็นชื่อตัวเอง มันมีประจักษ์พยานชัด ถ้าท่านไม่เห็นด้วยท่านไม่ต้องโอนพรุ่งนี้โอนคืนได้ไหม ถ้าท่านไม่เห็นด้วยกับประยุทธ์จันทร์โอชาที่แก้กฎหมายให้ท่านใช้เงินได้อย่างตามอำเภอใจพรุ่งนี้โอนทุกบาททุกสตางค์คืนให้รัฐให้หลวงได้ไหม ถ้าได้ผมจะไปกราบท่านที่หน้าวังท่านเลยท่านก็ทำ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร พอพวกเราประกาศว่าจะไปทวงเงินของราษฎรของราชบัลลังก์คืน รัฐบาลจัดเอาตู้คอนเทนเนอร์จัดทหารมาจากต่างจังหวัดมาขวางถนนไม่ให้พวกเราไป มีลวดหนามมีการเบิกอาวุธยุทโธปกรณ์มาเตรียมเพื่อจะทำร้ายพวกเรา นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแต่เขาบอกไว้เลยมึงไม่ได้กินกูหรอกวันนี้กูแกงมึงกูมานี่ ทั้งโง่แบบนี้ไปรบที่ไหนก็แพ้ทหารไทยนะ แล้วสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ข่าวเมื่อเช้าบอกว่าที่รถติดกันน่ะเป็นเพราะพวกเราจะไปชุมนุมไอ้ห่ามึงทำไมไม่เก็บมาแล้วทำไมไม่เก็บ โอเค วันนี้มีทรัพย์สินจำนวนมาก ที่ในหลวงวชิราลงกรณ์โอนเป็นชื่อของตัวเอง ผมอยากอธิบายในวันนี้ ว่าการทำแบบนี้มันมีปัญหาอย่างไงในทางกฎหมาย สลิมมาเถียงผม พวกเสื้อเหลืองบางคนมาเถียงผมบอกว่าทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เดิมเนี่ยมันเป็นของราชวงศ์จักรีเท่านั้นเอ้าถ้าบอกว่าเป็นของราชวงศ์จักรีนะทำไมไม่แบ่งให้ลูกหลานรอห้าคนอื่นด้วย บริพัตร ไม่แบ่งฮิวโก้เอา ถ้าบอกว่าเป็นของราชวงศ์จักรีราชวงศ์จักรีมีกี่คนแบ่งทุกคน นั่นคือข้อโต้แย้งของสลิมที่บอกว่าเป็นของราชวงศ์จักรีไม่ใช่ไม่จริง ลึกๆทุกคนก็รู้ว่าในหลวงรัชกาลที่สิบทำไม่ถูกเรื่องนี้ลึกๆทุกคนก็รู้ไม่ใช่ไม่รู้ และเรื่องนี้นะครับพี่น้องเป็นจุดร่วมสำคัญ ที่ทำให้คนรักเจ้าจำนวนมากซื้อประเด็นนี้ของพวกเราวันนี้ถ้ายังอายอยู่ไม่กล้ามาร่วมแค่แชร์ข้อมูลแชร์คลิปทนายอานนท์ก็พอปรบมือเป็นกำลังใจให้สลิมที่พร้อมกับใจหน่อย ตัวอย่างที่สอง สลิม อีกคนหนึ่งชื่อเหมือนผมเป็นชื่ออานนท์ ไปเขียนบทความบอกว่าที่ผมไปบอกสมมติผมไปสมมติว่าถ้าในหลวงเนี่ย โอนพระบรมมหาราชวัง หรือวัดพระแก้วเนี่ย ให้กับคุณก้อยไปเนี่ยพวกคุณจะทำยังไง สลิมมาเถียงผมว่าท่านรู้ท่านรู้ท่านรักประเทศท่านไม่ทำหรอกประเด็นคือกฎหมายฉบับนี้มันอนุญาตให้ท่านทำได้